สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ลุงพูน Channel อีกแล้วครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะไปไหนกันนี่ใส่หมวกใส่
ไปไหนอะ ไปซ่อหาที่เรียนหนังสือค่ะ
ไปหมอกทะเล
อ๋อ พาไปเรียนรู้ธรรมชาติ ตัวเลขบอกเห็นในคลิปละอยากดูทะเลหมอกของจริง
คราวแล้วก็ดอยแม่สลองอยากไปก็ไม่ได้ไปเนาะ
ครับ ได้ไปสักคำ
คราวนี้ดอยอ่างขางอยากไปเอาอยู่ใกล้ๆบ้านเลยจบข่าว
จากตรงนี้ไปแค่47กิโลก็ใกล้ๆนะครับ
เราจะไปจุดชมวิวทุกที่
ครับ วันนี้เรามีสัมภาระครับ มีเต็นท์โอ้โห ไม่รู้จะได้กางหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเสื้อผ้า อันนี้อย่างนี้ห้อยสองหน่วยตรงเต็งตรงเต็งนี่
ส้มโอส้มโอแตงโมมะละกอส้มโอแตงโม
อ๋อ อันนี้ก็เป็นส้มโอนะครับ เอาไปฝากคนทางบนดอยเนาะ แล้วก็
ปิดจมูกปิดจมูก
ผ้าห่มอะไรจะอยู่ข้างใต้เบาะนะครับ
โอ้ยมีขนมไข่ด้วยเนี่ย
<laughs> ขนมของตัวเล็ก
ขนมจากการส่งมาให้กิน
ครับ
ก็เลยเอาไปกินบนดอยอ่างขางเลย
ทำไมกินไก่แต่ไก่ป่ะ
โอ้ มาจากเดี๋ยวเราก็ไปดูเนาะว่ามันเป็นขนมอะไรอย่างเดี๋ยวก็ไปดูบนดอยเนาะ
<laughs> ครับ มาจากภาคใต้เลยนะครับก็
ทาง
ในกระปุกของเรานี่ก็จะมี
ขนมเต้าซ่อ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องครัวอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็มีเตาแก๊สปิกนิก มีเต็นท์นะครับ ส่วนนี้ก็อุปกรณ์ถ่ายทำเนาะ ก็มัดประมาณนี้
ไปแล้วบอ หิวข้าวแล้ว
โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินข้างหน้าก่อนครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
กว่าลุงพูนจะออกบ้าน ยังไม่ยิงอ่ะสำอางสำอาง เนาะ
<laughs> แน่ใจว่าขับขึ้นไหวขับแข็งก็
โอ้ จิ๊บจิ๊บอายุ16นี่มีใบขับขี่เสร็จเรียบร้อยลุงพูนนี่มันรอดละคันนี้
ตลอดแน่เนาะ
พี่น้ำหนึ่งจอง
อ๋อ
เอาไปกันสองคนนะไหนจับมือกันก่อน
วันนี้เราหลักๆเราจะไปแคมปิ้งแล้วก็ไปหาอะไรทำกินกันเล็กๆน้อยๆครับ ก็มันเป็นทางใกล้ๆนะครับ
ถ้ารถลงมาเกี่ยวนะ
ก็ไม่ไกล
วันนี้วันหยุด
วันนี้วันหยุด
ขอหยุด 1 วัน
1วันก็ลุยต่อ
เพราะว่าแม่เฮียนหนังสือมา5 วันละ
<laughs> ไปเดินทางครับ
เป็นไรบ้างค่ะ
เป็นไงพ้องค่ะ
เดี๋ยวทำรถตกเขา
อ๋อ
มันมาอู้ มันมาอู้ แม่ขี่ตัวก้นมาแม่ใจหายไปเลยหายไปในอากาศ
ใจหายไปเลย เป็นในครั้งแรกกับการขับรถมีเกียร์ขึ้นเขา
โอ๊ย มันต้องว่ามีเกียร์ขับมอไซค์ครั้งแรกขึ้นดอยอ่างขางเลยเนี่ย
มีนมนะ
<laughs> เป็นได้ห้อง
โอ้โหใจหายตลอดทางเลย
ใจหายตลอดทางเหรอ
เพราะว่าเหมือนเคยขับขึ้นเนาะ
นม มีนม
โอ้พกนมมาด้วยครับท่านผู้ชม ตัวเล็กกว่ากั้นไปดอยวะ
เนาะ ไหน จะกินล่ะ
ตัวเล็กบอกกลัวกั้นนม
เดี๋ยวเราไปที่จุดชมวิวดีกว่าซื้อน้ำเราไปกินบุญดีกว่าปะ
เดี๋ยวหาน้ำหาท่ากินก่อนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านสันติวานนท์นะครับ ก็เป็นจุดพักรถอีกที่หนึ่งนะครับก่อนจะขึ้นอ่างขางเนี่ยก็จะมีลานจอดรถบริเวณนี้ครับ
ตรงนี้มีห้องน้ำเลยนะคะ ไปจุดพักรถเนาะ
เอาสองขวาละ20 บาท
เป็นจุดพักรถ
20 บาทเร็ว
20 บาท
20 บาทมาเร็ว
<laughs> ด้านหลังมีวิวให้ชมด้วยเหรอครับ
เอา
อ๋อ
เดียวกันนี้ละ
มีจุดชมวิวมีห้องน้ำด้วยนะคะ
อ๋อ
เอา
โอ้โหมีอะโวคาโดพันเฮดครับผม
อะโวคาโดห้าแห้ง
พันเฮดโอ้โหหอมกระเทียมเนี่ย
โลละ 50 บาท กินได้เลยค่ะ
ดูกระเทียมครับอันกระเทียมนี่ถุงเท่าใดครับ
กระเทียมก็ถุงละ80 บาท
ถุงละ80 บาทถุง 1 กิโลไปมาชมวิวเร็ว
ถุงละมีโลเดียว อะโวคาโดชิมได้
อ๋ออะโวคาโดชิมได้ครับผม
ให้ชิมดู
ลูก
อร่อยเลยชิม
<laughs> อร่อยเลยพันเฮดนะครับนี่
พังให้อร่อย
อันนี้พันเฮดกิโลเท่าไหร่ครับที่นี่ขาย
กิโล50 บาทค่ะอันนี้ปลูกเอ้ง
โอ กิโล50 บาท อะโวคาโดพันเฮดนะครับ
ให้ชิม ชิม
อ่ะลุงพูน
คนเดียวนี้นะ
อันเดี๋ยวลุงพูนกิน
ครับ มันมากเลยครับพันเฮด แม่ค้าไม่ขายที่นี่ใจดีใจดีครับผม ใครผ่านไปผ่านมาเขาก็เรียกทานหมดเลยครับ
อันนั้นโรงแรมกะ โรงเตรียมทำงบ
ใช่ลงเตียงก็ผ้าหางเก่าถ้าขายอาหารจริงนะ
ตอนนี้เขาเปิดไหมคะ
ไม่เปิดค่ะ
ไม่เปิดนะ
เปิดนะ พอพฤศจิกาปีใหม่อ่ะ
อ๋อที่นี่เขาไม่ปิดหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ฟังไม่ปีค่ะ
อ๋อถ้าสมมติว่าคนข้างล่างเข้ามาเที่ยวอะไรนี่ได้ไหมครับ
อะไร
อ๋อได้นะครับ จุดชมวิวจุดแรก
ก็โอเคสวยอยู่ต้นไม้เยอะแต่ก็ยังมาตื่นเต้นเท่าไหร่
ยังมาตื่นเต้นได้ไหน
เดี๋ยวมันจะมีตื่นเต้นกว่านี้
ตัวเล็กตัวเล็กนี่ตื่นเต้นมาตลอดทางเลยเนี่ย
ตอนฉันนะคือตื่นเต้นค่ะ
ว่าได้
<laughs>
พี่แต่ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ครั้งแรกค่ะ
แล้วครั้งนี้เราจะไปแคมปิ้งกันครับในป่า
ป่ะ
หรือเปล่าไม่รู้อันนี้
ป่ะ
เดี๋ยวเราจะไปแคมปิ้งแถวๆข้างทางกันนะ ลิ้นหวานกันได้หวานกันว่า
ป่ะไปต่อไปต่อ
หิวน้ำหิวน้ำไป
ไปต่อ
แต่แล้ว เย็นนะครับอากาศเริ่มเย็นแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ จริงๆมันมีจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง
เสียดายมัน
ใกล้ๆตรงนี้แหละครับ
มันมีอยู่จุดหนึ่งสวยขนาดเลยปะ
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับกินน้ำกินท่ากันก่อนเนาะไปตัวเล็ก เดินทาง วันนี้ท้องฟ้าเปิดครับสดใสอากาศสดใสมากเลย
เป็นอย่าง
ไปสายหาเดินทางต่อครับ เป็นจะได้ห้อง เดี๋ยวทางข้างหน้ามันจะชันกว่าเมื่อกี้อีกหน่อยหนึ่ง ทำใจหน่อย ครั้งแรกเดี๋ยวก็ชิน
รู้สึกว่าแก่แล้วหัวใจเต้นเร็ว
<laughs>
เปิงไอ้ขวัญว่า เท่าก่อนห้ามได้แอลแล้ว ต้องแอลตอนก่อนเท่าเลยนะ
แอลก่อนเท่าใช่ครับ
ตะกี้แค่คือถนนมันไม่ค่อยดีเนาะเพราะว่ามันเป็นทางชนบทแบบขึ้นดอยเนาะ
มันจะบดีแค่บ้านสินชัยถึงบ้านถ้ำงอบแล้วก็ไปข้างในหมู่บ้านหนึ่ง
อ๋ออีกหมู่บ้านหนึ่งอะ
ครับ
ทางอันตรายเหมือนกันนะคะ
ครับ
ตอนดูลุงพูนนี่ก็
สำหรับคนที่ไม่ชินทาง
มาหันเนาะแต่พอมาตอนกลางวันนี่คือถนนมันเสียแล้วเนาะมันเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะอันตราย
โอ้ยเดินทางตอนกลางคืน ตื่นเต้นกว่านี้เยอะ
รถเยอะก่อน
ผมมีรถสักคัน
มีรถเลยเนาะ
ลุงพูนเขาขึ้นมาคันเดียว แบบทางมืดๆอ่ะ
คือ ลุงพูนขับมาได้ใดคือมา ขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงปั๊บเลยอ่ะแต่กี้แบบคือเปลี่ยนเกียร์มาตันอ่ะ <laughs> เปลี่ยนเกียร์มาตัน
คือของลุงพูนมันเป็นเกียร์ออโต้ไงตรงนี้มันเป็นเกียร์ออโต้จะขี่คันนี้กันล่ะแต่สัมภาระโคตรเยอะเลย
เยอะเยอะเอามาไว้เพราะว่าน้ำหนึ่งต้องนั่งข้างหน้าตัวสายฮาขามาถึง
จากรถที่น้ำหนักประมาณ130โลตอนนี้เพิ่มน้ำหนักเข้าไปก็ประมาณเกือบ200โลครับ ประมาณนั้นเนาะ
ก็ครั้งแรกเนาะ
ครับ
กับ มอเตอร์ไซค์คู่ใจ
มอเตอร์ไซค์คู่ใจ
ครั้งแรกในชีวิตเลยขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
<laughs> ไปกันเลย
บาย
บอกละ
รถเกียร์มาได้
ทางลง 8%
มันคืออย่าง 8% อ่ะ
8% ความสูงไง สูง 100% กับตั้งแท็กอ่ะ
นี่ลุงพูนลองดูด้านขวานะ
ว้า
ดูด้านขวาลุงพูน
วเซฟเฟกด้วย
คือเวลาขับมอไซค์เนี่ย เวลาขับมอไซค์อ่ะ ห้ามดูข้างถนนเลยค่ะ <laughs> ดู
<laughs> เพราะถ้าดูข้างถนนนี่เดี๋ยวมันจะเล้ยโค้งครับ
ค่ะ เอ ย คือเป็นคนกลัวความสูงเนาะเวลาดูแบบนี้แล้วมันอ่อนระทวยอย่างไร
<laughs>
<laughs> ต้องดูแบบนี่ตลอดเลย
แต่บรรยากาศดีครับวันนี้อากาศดี
ก็
อุณหภูมิน่าจะประมาณสัก
มามีรถเลยเนาะมีแต่รถของชาวบ้านที่แบบสวนไปเป็นบางครั้งบางคราวเอง
10 กว่าองศาเนาะ ครับ
ไปต่อ
ไปต่อครับ นี่ตอนนี้เรามาถึงกันที่จุดชมวิวบ้านผาแดงแล้วนะครับ
จุดชมวิวสวยนะตรงเนี้ย
เขาเรียกว่า
มันเป็นใน ร่องเขาเลยค่ะพันก็เป็นร่องของภูเขาอ่ะสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
นี่ครับเป็นร่องภูเขาแบบนี้ครับเอาจนสุดลูกหูลูกตาเลยครับนี่
สวยนะสายฮาแบบความจำยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
บรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมแต่เมื่อก่อนตรงนี้เขาไม่ทำศาลานะครับตรงนี้ ก็จะเป็นลานโล่งๆแล้วก็เขาจะทำรั้วแล้วก็เนี่ยครับ
กะ
แต่ว่าตอนนี้มัน
ตรงนี้ก็มีจุดห้องน้ำเหมือนกันนะคะแต่น้ำมันมีเหมือนมีหมูเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกางเต็นท์เนี่ย
ถ้าช่วงหน้าหนาวช่วงเทศกาลอ่ะเขาก็จะเปิดครับตรงนี้
ก็โอเคนะ
ครับ
คือวันนี้ที่มา
กางเต็นท์ตรงนี้เหรอ
ก็น่าสนนะแต่ว่าห้องน้ำก็มีอยู่แต่ว่าจะมีน้ำแบบนี้
โอ้โห ห้องน้ำก็มีครับนี่ห้องน้ำข้างหลังไม่รู้มีน้ำหรือเปล่า
แต่จุดนี้ก็สวยนะคือมีหลังคาเนาะ
ครับ
อยาก
ฝนตกมาก็ไม่ต้องกลัวครับ
นอนเซ็ตก็ตื่นเช้ามาทำความสะอาดเนี่ยโอเคเลยนะเนี่ย
สนุกก็ค่ะ
สนุกค่ะ
ตื่นเช้ามาหมอกได้สวยอ่ะ
ตื่นเต้นทั้งวันเลยวะเนี่ยตื่นเต้นกะ
ครั้งแรกในชีวิตนี่
เต้นค่ะ
ออกทริปอ่ะ
เอาทิพย์กะ แต่ชุดบอกให้พร้อมเนาะแต่มันก็ใกล้ๆครับเดี๋ยวเอารอให้ชุดพร้อม
รองเท้ามาพร้อมเลยอ่ะ
วันนี้หนีแอลอย่าคำตะเลินไปสวนเขาหีบเอาออก
มาฮันนี่บอกฮื้อมาแน่นอน
<laughs> หีบเอาแตะ
รองเท้าคือมาพร้อมเลย
พ่อตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยออกเอามอไซค์ออกเนาะ
อ่าใช่
เดี๋ยวเลย <laughs> รองเท้าแตะ
ใช่
ทุกคนพร้อมหมดเลย
ฟังก่อนฟังก่อนเราจะไปแตะขอบฟ้าไงต้องมีรองเท้าแตะ <laughs> ปะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม
เอามือแตะขอบฟ้า ไปนะ
เออมันบ้งเนอะ
มีคนใครไปตอยอ่ะมีคนใครไปดอยอ่างขางตอยอ่ะ
ขี่รถจะได้ล้ำเหลือ
พ่อพี่
อ้อ
ตอนนี้เรามาถึงจุด ชมวิวสุยถังนะครับก็เป็นบริเวณอุทยานแห่งชาตินะครับ
อย่านะ
บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม วิวสวยมากไปเดี๋ยวเราไปชมวิวกันขอจอดรถดีๆก่อนครับท่านผู้ชม ก็เป็นร่องเขาเมื่อกี้นี่แหละครับ ร่องเขาเมื่อกี้มันจะ ผ่านมาตรงนู้นนะครับยาวมากเลย
โอ้ยาวเนาะ โอ้ล่องสวยนะเนี่ย
นะครับ
ล่องเหมือนล่องน้ำ
สวยงามมาก
โอ้ถ้าเป็นอ่างเก็บน้ำนี่ดาท่าใส่สุดยอดได้เลยเนาะ
สุดยอดเลย แต่ถ้ามันพังทีหนึ่งนี่นาหวายนี่บ่เหลือแน่ <laughs> นาหวาย บ่เหลือแน่นอน
ก็ถ้าต้องทำให้มันแข็งแรงไง
ข้างล่างเหมือนจะมีแม่น้ำก็มีก็
โอ้โหนะคะ
มันน่าจะมีเนาะ
มาหันนะมาหันแม่น้ำเลยนะสวยเนาะ
สวยสวย
ดูอ่ะ
เป็นไงห้อง มัวแต่ทำงานอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลย
ก็มาตอนที่มันมีคนก็โอเคนะคือ
คือมันเป็นเส้นทางใกล้ๆครับก็เลยอยากจะชวนกันมาเที่ยวไงครับขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวสายแว้น ตัวเล็กชอบอยากไปดูทะเลหมอก ถ้าตัวเล็กไม่มานี่คือแม่ไม่มาแน่นอน
ปล่อยมาพอ ปล่อยมาไปกันไปได้เดี๋ยวหนีแอลไม่ก็
จะไปหาแม่ใหม่กะ
หาแม่ใหม่ไปได้ <laughs> ไปต่อ
ไปต่อครับอยู่
ดูทุกที่ที่มีจุดชมวิว
แวะทุกที่ทุกทางนะครับนี่ครับ
แวะทุกที่
ไปกันต่อครับ วันนี้ นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่อ่างขางแล้วนะครับเรามาหาวัตถุดิบกัน
เรากำลังมาตัวเนาะ
เรามาหาวัตถุดิบกันตรงนี้ครับรถพุ่มพวงนี่ ก็ประมาณนี้ครับ
ชาเขียวอันนี้อะไรเคนโตรุป
นะ แวนตะลุก
นี่ชาเขียว
แก้วละ12 บาทถูกกว่าตังหลุ่มก่อนครับท่านผู้ชม
กล้วย
ตังหลุ่มแก้ว15นะครับ <laughs> ตังวนนี่แก้ว12เองอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
นี่ ราคาก็ไม่ได้โดดไปจนขนาดนะครับจนฮับมาได้เนาะราคาเขาเพิ่งกับบวกเพิ่มแค่บาท2 บาทเนาะ
วางบนเลยค่ะ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวก็เอาหลอด
ก็ไม่ได้เยอะ
ปิดแก้วเรียบร้อยกระดาษซีลมันก็จะได้แล้วค่ะ
<laughs> กะน้ำมันรถขึ้นไปปิกนี่กับ
ยกพอจะแก
ขนาดแล้วนะครับ ช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะกว่านี้ครับ
บะมีแต่ใดเจ้ามีมาพ่องแล้วก็ปิกลงไปเพราะมีที่นอนเนาะ
ไม่ค่อยมีเลยเนาะ ครับ
ถุงเท่าไหร่คะนี่
ถุง 10 บาทค่ะขนม
เพราะที่นอนมันหายากเนาะ
ถุง10 บาท
เส้น
โอ้โห
ชุดละ 10 บาทค่ะ
เอาไปรองท้องกันนะ
อ้าวนี่ครับ ดู หลายอย่างหลายอันครับ <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้อง หมูที่นี่ราคา180 บาทต่อกิโลนะครับ เพราะว่ามาไก่เนาะ
เจ้า
แล้วก็ขนม แต่พักนี่ก็กันเนาะ
อันนี้มัด10ค่ะ
อ๋ออันนี้มัน10นะครับ
ค่ะอันนี้มัด5ค่ะแม่ใหญ่ๆมัด 5
อ๋ออันนี้ 5 บาทประมาณนี้
เอาก็เอาพักความเลยก่อน
เอาแต่นี่แหละเพราะว่าไปใส่ยำ
เอาแต่นี่กะโอเค
ช่วงแรงๆนี่เขาเน้นกับข้าวครับ
ใส่น้ำจิ้มสามรสเลยเนอะลุงนุช
<laughs> ฮะ
ใส่น้ำจิ้มสามรสเลยนะคะ
เอาน้ำจิ้มสามรสเลยกะ
เจ้า
สั่งไปตอนใดแล้วเหลือนะ
เปิ้ลดีซื้อตังหลุมขึ้นมากินกันเนาะแต่เรามาซื้อตังในกิน
มาอุดหนุนเพิ่นไง
เนาะ
270 บาทครับ ได้เป็นหอบเหมือนกันเนอะ
ได้หมูสดนะคะ
ครับหมู 135 บาทนะครับ
ได้ โอ้หลายอย่างอยู่
แล้วก็ขนมอะไรอีกโอ้เยอะแยะครับ น้ำขวด12 12 10 บาท12 10 บาทรวมกันแล้ว <laughs> เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
ตรงนี้คือจุดที่รถเยอะที่สุดตอนที่เป็นเวลาท่องเที่ยวนะคะหน้าหนาวอย่างตอนที่มาแบบนักท่องเที่ยวคึกคืนอ่ะตรงเนี้ยเป็นที่จอดรถแบบ
ครับ
เข้าออกมาได้เลยอ่ะเนาะมันต่างกัน
เยอะเลยเนาะ ครับ ข้าง หลังสายฮานี่คือ บัวหิมะนะครับ
ไหน
ที่เขาปลูกบัวหิมะนะข้างบนนู้น
อ๋อโมมึงแกเขาซ่อหาตรงนี้
ครับ <laughs>
ข้างหลังนี่หนูเนี่ย
ครับบรรยากาศดีมากครับท่านผู้ชมตอนนี้
สวย
อากาศเย็นนะครับ สายฮาเมื่อกี้ขับรถมาเป็นยังไงครับ
ขอแนะนำนะคะถ้ามือใหม่อ่ะมาหน้า
มัน
อันนี้คืออุ่นใจที่ลงทุนมาโตอีกหลายแต่ถ้ามาแบบกลุ่มใหญ่ๆก็โอเคนะคะ
<laughs> ครับช่วยกัน
แต่ถ้ามาช่วงตอนที่รถเยอะๆมันแนะนำเลยเพราะว่าเวลาขึ้นลงเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาเนี่ยต้องใช้เกียร์ต่ำตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับ
อันตราย
อันตรายอยู่เหมือนกันเนาะ
ถ้าสมมุติว่ามีรถติดเขาอยู่อ่ะแล้วเราอ่ะไปติดเขาตัวเขาอ่ะ
อ๋อติดเขาตัวเขา
มัน ติดเขาตัวเขา
ตัดเขาบนเขาหั่นแล้วเขาก็ถอยรถมาหาลงเขา
<laughs> อันตราย
อ๋อ <laughs> ครับ
แต่ว่าสวย มันต่างกันเนาะหน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อน
ครับ
หน้าร้อนก็จะเห็นต้นไม้แบบ แรงๆหน่อยแต่ถ้าหน้าฝนก็จะหันแบบนี้เลยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะไป หาดูจุดชมวิวที่ไหนสักที่นี่แหละที่มันสวย
เคยไปที่ไหนอย่างวะพญาเสือโคร่งอ่ะมันยังออกแล้วเนาะแต่เหลือก็ต้นมันอยู่
ๆอ๋อ เอาพญาแมวโข่งก่อนที่บ้านนายคำใสครับปอดเอาตัวใหญ่ตัวหลวง
<laughs> ดีกว่า
<laughs> ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันก่อนลองท้องครับ เอาละครับเดี๋ยววันนี้เรามาพักกันตรงนี้ครับผม บริเวณนี้ ที่ไหนสักที่นะเราเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรา เตรียมข้าวเตรียมของโอ้โห
ดู คนมีที่มีความสุขที่สุด
<laughs> ม่วนกะ
คนที่มีความสุขมากที่สุด
หวนก็ วันนี้ได้มา adventure ผจญภัยครับมาใส่ฮะอ๋อ
มาฮู้ว่าถ้าตื่นมาอาจจะไปอยู่บนท้องฟ้า
เครื่อง <clears throat>
วันหกจะตื่นกี่โมงนี้ค่ะ แม่รอแต่วันโมนหัวกัน
<laughs> พรุ่งนี้นี่หนาวแน่นอนครับคืนนี้นี่หนาวแน่นอนครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมสัมภาระกันก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาทำกับข้าวแล้วก็มานั่งกินกัน
เจ้า
เนาะตอนนี้ก็กางเต็นท์ไปแล้วครับ
หาที่นอนได้แล้วเนาะตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นละ
หาที่พักแล้วมันค่ำแล้ว จริงๆอ่างขางเขาไม่เปิดนะครับเลยมาแวะนอนแถวๆข้างทางที่ไหนสักที่นี่แหละครับ
เจ้า
ก็บรรยากาศดีเนาะก็เลยจัดรังสรรค์เมนูกัน
ก็มันมีที่เยอะแยะเนาะเหมือนที่ไอ้ที่เราบอกมาตาม
ครับ
จุดชมวิวทั่วๆไปอ่ะ
ครับ
มันก็มีที่ให้เยอะแยะเลยเนาะ
แต่ว่าบริเวณนี้ก็ พอดีมันมีห้องน้ำอยู่แถบๆใกล้ๆนะครับก็เลย มา ตั้งเต็นท์แคมปิ้งกันตรงนี้เนาะ ใส่ฮะอ๋อผ้าห่มอ่ะผ้าห่มมินิแล้วก็
โอเคโอเคเดี๋ยวสายฮาจัดการเนาะ
กันอยู่ในห้องตัวเล็กกี่เข้ากันอย่างเอ่ย
มาม่าอย่างเดียวค่ะ
มาม่าอย่างเดียว
ว่าไปเดี๋ยวยาว
คุณแม่ทำมาม่าเป็นอย่างเดียวค่ะ
อันนั้นให้หน่อยหมวกยูนิคอร์น
หมอกยังมีคน อากาศเย็นหนาวมากครับท่านผู้ชม
กี่องศาเนี่ย
เขาว่าแน่เหลือสัก10 องศาได้บ้างตอนนี้
โอ้ตั้งแต่ 4 โมงแล้วใส่ห้าสั่นตุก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 
ฟังเสียงลุงพูนนี่แหละ
คิดว่าหนึ่ง
สั่นตั้งแต่4 โมงแล้วอ่ะ
โอ้โหจริงๆมันมีไฟข้างใต้นะครับสวยมากเลยครับท่านผู้ชมแต่ก็
อุ้ยสวยมากเลยเหมือนคริสต์มาสเลย
เหมือนเราอยู่บนเครื่องครับแต่ว่าตอนนี้เรามาทำกับข้าวกินกันก่อนเนาะครับ
เตาแก๊สเป็นกลายเป็นที่ไฟไปแล้ว
<laughs>
พอกระทะนะคะ
นะครับ
ลุงพูดซื้อ20 บาทวะ
20 บาทครับผม ลุงพูนสายโลโก้มันก็ประมาณนี้แหละเนาะ
20 บาท 20 บาท
10 20 30 รวมๆกันก็หลายร้อย
เนี่ยได้ต่อกับนี่ ยำนี่ก่อนนะปะ
เดี๋ยวยำนี่แล้วก็เดี๋ยวย่างหมูเนาะ
ยำมือตัวน้อยก่อนมาใส่พริกเกลือ
โอเคครับเดี๋ยวเรายำนี่กันก่อน
ถ้าเราตื่นเช้าเราจะหันทะเลหมอกมันก็
ใช่ท่านตื่นตอนเช้าเราจะเห็นทะเลหมอกด้านหลังนี่เลย
ตื่นประมาณเที่ยงอะลูกทะเลหมอกเต็มเลย
<laughs>
คงมาหน้านะ
คืนนี้นี่บัดรับบัดนอนแน่ มาใส่ห้ายำเนี่ย
เจ้าเดี๋ยวยำ
ลุงพูนจะเป็นคนไทยเดี๋ยวลุงพูนจะบอกเฮ้ว่าใส่อย่างพ่อ
ก่อนที่หมูยอมันจะหมด
เจ้าได้ค่ะ
ตัว
ก่อนนี้มันจะหมด <laughs> ก่อนนี้มันจะหมด
เล็กหิวขนาดแล้ว <laughs> ตัวเล็กหิวมากแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี่ย่างไว้ <laughs> ใส่ น้ำหนึ่งชอบกินว่ะนี่ย่างแล้วกับ
ที่ผมเตรียมไอ้มันนี่มาก็เอามา
น้ำหนึ่ง
มันเผาหรือเปล่า
ย่างแหละครับ
น้ำหนึ่งชอบกินเอาไปเผาแล้วกับซอสมะเขือเทศด้วยว่ะ
มันเผากระซอสมะเขือเทศ
เผาแล้วก็กินกับซอสมะเขือเทศโอ้ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คือ
โอ้ยตะกี้โทรหายายคำตอน2 ทุ่มอ่ะยายคำบอกว่าตกขนาดเลยว่ะ
ตกหนักเลยมั้งครับ แต่วันนี้ท้องฟ้าแบบ โอ้โห
ว่าเลยท้องฟ้า
มืดทึก <laughs> แต่มันมีดวงดาวครับ แต่มันมองไม่เห็นไงครับ กล้องของเรามันไม่ถึงขนาดนั้นไง
ไม่ได้โฟกัสมันโฟกัสมาได้
มันโฟกัสดวงดาวไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ
แต่หูมีกระดิกด้วย
ไหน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 ขอดูหน่อย
อันนี้หมูสายฮาไปซื้อมานะครับ ซื้อที่รถพุ่มพวงนั่นแหละเนาะ
เจ้า
<laughs> แต่ว่าเรามากินอีกที่หนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่ในป่าเขตฝางแล้วเนอะ
กิน ครับ <laughs> คือข้างทางเลยครับ
สายฮาก็คิดว่าเป็นเขตเชียงดาวหรอ
<laughs>
เขตฝางแล้วเนอะ
โอ้โหดูตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กเป็นในห้อง
หนาวค่ะ
หนา
แต่เจ้าอยากโหลดเล่นอยู่ฮ้อนฮ้อนอยู่
แต่ เมื่อเช้านี่ถอดเสื้อทิ้งหมดเลยเนาะ
ลุงวุฒิบื้อนี้ผ้าห่มหอยของวันเด้อ
นะ โอ้โหนอนด้วยกันนี่ได้อยู่เดี๋ยวหลุดซิปครับเดี๋ยวเราหลุดซิปตรงนี้นี่หลุดซิปอย่างมันก็หายอันนี้แล้ว
ก็ลมก็มาเข้าแล้วเนาะ
เพราะว่า
ครับ ลมก็มาเข้าแล้ว
น้ำมันจากมาม่าสะน้ำหนึ่ง
โอ้โหเนี่ยครับ แคมปิ้งสายแคมปิ้งก็ประมาณนี้เลยเนาะ
ต้องประยุกต์ทุกอย่างค่ะ
ประยุกต์ทุกอย่างครับก็ เรามาแค่ไหนเราก็กินแค่นั้นครับ
คือเราไม่ได้เตรียมมาเลย
ใช่
อย่าหนีสิคะอย่าหนี
<laughs> อ่ะนี่
อ๋อ
นี่ครับครกรุ่นใหม่ครับผมระวังกาแฟลุงพูนแตกเด้อ มันพวกว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้กินเลยนะ วันนี้ให้แม่ครัวสายฮาเป็นคนทำเนาะ
ทำให้มัน ใจพลาสติกอย่างเงี้ย
เหมือนเพื่อนเล่นขายครัวเลยครับท่านผู้ชม <laughs> บรรยากาศประมาณนี้กับม่วนดีนะครับมาแคมปิ้งกันนะครับ แคมปิ้งกับบรรยากาศตอนค่ำๆวันนี้ยกหน้าที่ครัวให้กับสายฮาทำกับข้าวครับผม เพราะว่ากางเต็นท์สายฮาก็กางไปแล้ว
ลุงพูนเมาตัดต่อคลิปอยู่เนาะ
มาตัดต่อคลิปอยู่ครับ
ถ่ายมาข้างตังก็ตัดต่อไปเรื่อย
ครับนี่ก็เป็นยำเนาะ ยำหมูยอ
ๆยำวุ้นเส้นหมูยอค่ะ
ครับ ยำวุ้นเส้นหมูยอ
ดูไปดูมาพักเยอะกว่าเส้นเลย
ภาคเยอะกว่าเส้นกันโดนเซลแล้วสายฮาเอ้ย
ก็จะคือต้มมาม่าคนเดียวไงละแก
สีสัน เราใส่พริกเข้าไปนะครับ <coughs> โอ้ย
มาตายลง
แล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไปนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเกลือเข้าใส่นิดหน่อยนะฮะ
โอ้ ได้แล้วก็
ได้ละได้ละเอาเกลือ
เกลืออยู่ไหนค่ะ
นะครับ เยอะไปเยอะไปเอาครึ่งหนึ่ง พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ้โหเค็มแน่
เดี๋ยวมันละลายลุงพูน
มันละมันจะเค็มนะคะ
ปิดไฟ
ปิดไฟเข้ากับคนเลยคลุกคลุกคลุก โอ้ นี่กะ บรรยากาศแคมปิ้งก็ต้องกินหมูแหละ
มันร้อนเนาะ
กินหมูกินเส้นไป เพราะว่าข้าวเราไม่ได้เตรียมมาเนาะสายฮาเนาะ ถ้าคือเตรียมข้าวมานี่รถขึ้นดอยแบบเป๊ะแน่ครับ <laughs> ดู
เรียบร้อยมา
ไป
ลองชิมดู
เดี๋ยวไปนั่งกินกันครับท่านผู้ชม
ค่ะ โอเค
เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศข้างทาง
เป็นไรค่ะ
ขึ้นไปซื้ออันหมูที่อ่างขางครับแล้วก็ลงมาข้างทางที่ไหนสักที่เนี่ย
รถพุ่มพวงเนาะ
รถพุ่มพวงแล้วก็ มากางเต็นท์แถวข้างทาง
ของมาเปงเลยนะคะขึ้นมาขายถึงนี่เนาะ
ครับ
ของมาแพงเลย คือถ้าเราจะเข้าไปซื้อที่เชียงดาวแล้วขึ้นมากินกันบนดอยเนี่ยไกล
<laughs> ดูจากตัวเล็กไปอะไรไปนอนไป เข้าไปที่นอนไปหนาวแล้วก็ ไปเลย
ไปเลยค่ะไปเลย ไปละบ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะก่อน
จะมกเป็นก้อนหิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชมมาขยับขยับ
ลุงมด ขยับมาใกล้ๆนี่ลุงมด
ตาเขารับอยู่ดึกหน่อยก็เป็นยังครับ เข้าไปนอนเลย
ถ้าใคร
ตัวเล็กเดือดร้อนละ
คิดที่จะเอามอไซค์มา
ครับ
ก็สนุกดีนะคะ
แต่ต้องระวังครับเวลาถ้าเจอ ใบสนครับอันตรายมาก ใบสนเนี่ยเวลาร่วงลงตามถนนเนี่ยแล้วเราขี่รถแล้วก็เราไปเหยียบเลยเนี่ยลื่นมากครับท่านผู้ชม
มันลื่น ลื่นขนาดเลยค่ะ
ต้องระวังนะครับ คืนนี้นอนกันข้างทางแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ไปดูจุดชมวิวก่อนเนาะสักที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะต้องขอตัวลาแล้วเนาะเพราะว่ามันยาวมัน นานแล้วครับ
หันก็ค่ะ
เดี๋ยวปิดท้ายทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศด้านหลังเรานะครับ
สวยขนาดเลยเดี๋ยวลุงพูนไปหาวิวสวยๆ
เดี๋ยวผม เดี๋ยวไปหาวิวสวยๆถ่ายดูลิ้นอย่ามาหวั่นกันในหนาวครับท่านผู้ชมฮะ
ใส่ห้าเดียวใส่ห้าขอนอนก่อนละ
อันนี้ใส่ฮานี่ใส่เกลือลดเกลือลงหน่อยเนอะลุงมูลบอกว่าใส่หน่อยเดียว
เพิ่มความเค็มในตัวเก่าพ่อง เราจะออกทริปแบบประหยัดนะ
ทริปหน้า จะไปที่ไหนนั่นก็ต้องคอยติดตามเนาะสายฮาเนาะ
ก็ เที่ยวป่าเที่ยวเขาไปเรื่อยๆนะคะ
ครับเที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวกับเราสิคะ <laughs> มาเล่นมาได้ครับท่านผู้ชม คารมมายามดึกครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็สายฮาแล้วก็ตัวเล็ก ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ขอรู้สึกเต้นเลยนะเดี๋ยวยุงเข้ามา
เจอกันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ